สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ คนรักรถ คนรักรถกับคนไม่เคยมีรถ หรือเปล่า รักรถหรือไม่เคยมีรถ จะถ่ายตั้งแต่ข้างหน้าไว้เลยนะ ข้างหน้า ข้างหน้า ดูล้อรถดูเปลอะเลย ยังไม่ได้ล้างเลย ดู เปลอะ มีล้อ ล้อ ล้อ แทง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  มีรถมีอะไรบอมีรถมีอะไรบอ นี่รถฮอนด้าซื้อมา นานแล้ว ซื้อมานานแล้ว มา ดูสภาพข้างในดู <laughs> มีไม้ถูเนี่ยคนรักรถมีไม้ถูเรียบร้อย ระบบโอเค ระบบโอเคเลย ก็จะโอเคมาถึงตรงนี้ เห็นไหม มีคนมาทำร้ายรถเรา เป็นรอย เป็นรอยเลย แต่อาจจะมองไม่เห็นเนาะเป็นรอย หรือว่าจะถูกหวยงวดนี้ก็ไม่รู้ถูกลอตเตอรี่ซะมั้ง มีคนเป็นรอย วันนี้วันที่ 19 กันยายน พ.ศ. 2564 เนี่ย ประมาณเนี้ย ประมาณนี้นะคะ มีล้อยังดีล้อยังอยู่ครบ ล้อยังอยู่ครบ รถกินปลากระป๋องด้วยเหรอนี่ รถกินปลากระป๋องด้วย นี่ โอเค รถกินปลากระป๋องด้วย กินปลากระป๋อง ใช่ไหมปลากระป๋อง กินซะ เดี๋ยวเรา เอาไปทิ้งเลยดีกว่า ยังไม่ทิ้งดีกว่า ยังไง เนาะ นี่ดูสภาพซะก่อน เอาไว้แค่นี้นะคะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง ดูอีกที ไม่เห็นตัวแต่จริงๆ ไม่เห็น กล้องจะต้อง ไอ้นี่ ไม่เห็น กล้องจะต้อง หันมาทางนี้ เนาะ ทำไมเขาเอากล้องหันไปทางโน้น ไม่เข้าใจเหมือนกัน กล้อง จะไม่เล่นสระผมดีกว่า เห็นหัวตัวเองแล้วตกใจ นี่ ปะ นี่ปะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ